ขอต้อนรับสู่เทศกาลสุขสันต์ Dunkin' Festival อิ่มอร่อยโดนัท 6 ชิ้น ราคาพิเศษเพียง 59 บาท สนุกสุขสันต์พร้อมอิ่มอร่อยมันๆ ถึง 30 มิถุนายนนี้เท่านั้น
มิติใหม่สำหรับการถ่ายภาพ ฟิล์มสีโกดักโกทรีเทคโนโลยีล่าสุดของโกดัก เก็บทุกรายละเอียดคมชัด ฟิล์มสีโกดักโกทรีเพื่อทุกช่วงเวลาประทับใจ
เล่นมาแล้ว
โดดมาแล้ว
ดิ่งมาแล้ว
ล่อนมันแล้ว บุกมาแล้ว
ลุยมาแล้ว
เจอมาแล้ว
ครบหมดแล้ว อันนี้ไม่เคย
ไม่เคยลองเลย
ใหม่เป๊ปซี่แม็กซ์รสชาติเข้มเต็มเปี่ยม แต่ปราศจากน้ำตาล ลองสิ
ชิมสิ
และจะชอบ
และจะติดใจ
ใหม่เป๊ปซี่แม็กซ์แบบขวด
ดีใจที่โตเป็นสาวสักที
ไม่หนักใจเลยค่ะ เรื่องดูแลผิวให้สดใสอย่างนี้ไปอีกนานๆ เพราะแนนใช้ Oil of Ulan มาตลอด เพียงลูบไล้วันละ2 ครั้งทุกเช้าเย็น ด้วยโลชั่นที่บางเบาและไม่เหนียวเหนอะหนะความชุ่มชื่นจะซึมซาบสู่ใต้ผิวอย่างรวดเร็ว ดุจน้ำหล่อเลี้ยงผิวสาวตามธรรมชาติ ช่วยให้ผิวของแนนสดใสเสมอ
ผิวสวยจัง
Oil of Ulan Beauty Fluid สำหรับผิวธรรมดาและผิวอ่อนบาง
เส้นผมผู้หญิงไทยมักจะแห้งเสีย เพราะขาดการบำรุง ต้องดูแลเป็นพิเศษ ด้วยครีมนวดผมที่มีทรีทเมนต์อย่างครีมนวดผมซันซิลก็มีทั้งครีมโปรตีนและทรีทเมนต์บำรุงเส้นผมให้นุ่มสวย และปกป้องเส้นผมไม่ให้แห้งเสีย สุขภาพผมดี พิสูจน์ได้ที่นุ่มสวย
ซันซิลครีมโปรตีนนวดผมทรีทเมนต์
แค่หยิบยูโรคัสตาร์ดเค้กก็อร่อยสบายได้ทุกที่ทุกเวลายูโรคัสตาร์ดเค้กและยูโรสตรอเบอรี่เค้กอร่อยไม่เลือกที่
ผิวเด็กทารก บอบบาง และใช้เวลา 3 ปีเต็ม จึงจะมีโครงสร้างผิวที่แข็งแรง สบู่เด็กจอห์นสัน ได้รับการพัฒนาเป็นพิเศษ ให้บริสุทธิ์อ่อนละมุนต่อผิวบอบบางของทารก จอห์นสันแอนด์จอห์นสันใส่ใจทารกดังผู้เชี่ยวชาญ
ดูเหมือนกล้วย แต่ถ้าดูดีๆ จะรู้ว่าแตกต่าง ตรงที่ความหวานหมากฝรั่งบาบาลูกลิ่นกล้วยหอม บอกแล้วไง <laughs> ว่ากลิ่นกล้วยหอม
คืนไม่ได้เหรอคะ
แต่สำหรับมิสทีนเพียงแค่คุณไม่พอใจมิสทีนยินดีคืนเงินให้ทันที
นี่ขนาดใช้แล้วนะ
แฟนไม่ชอบยังคืนได้เลย <laughs> มิสทีนมาแล้วค่ะ
Fresh and Dry Clear Roll On ใหม่ ให้คุณลุ้นโชคใหญ่ ชิง Honda Civic พร้อมรางวัลอื่น ๆ เพียงตัดคำว่า Fresh and Dry บนฉลากด้านหน้าขวด ติดไปรษณียบัตรเขียนชื่อที่อยู่ส่งตู้ปนกลาง 891 หมดเขต 30 มิถุนายนศกนี้
Panasonic SD1 ล้ำหน้าด้วยเทคโนโลยีล่าสุดจากระบบ Super Drive ดีไซน์หรูพร้อมลูกเล่นครบครัน Panasonic SD1 คือความคุ้มค่าที่คุณเลือกได้